ท่านผู้ชมคะเรื่องเล่าจากสวนป่าสร้อยฟ้านะคะจะมาบอกว่าที่สวนป่าสร้อยฟ้านะคะเราให้น้ำเป็นระบบน้ำหยดค่ะเราจะให้น้ำกับไม้ป่านะคะวันเว้นวันค่ะโดยแบ่งเป็นแปลงวันแม่แล้วก็แปลงวันพ่อค่ะทุกครั้งของการเปิดระบบน้ำหยดนะคะต้องขี่จักรยานหรือว่าขับรถสำรวจว่า ต้นไม้ทุกต้นได้น้ำหรือเปล่านะคะตั้งแต่ต้นแรกไปจนถึงต้นสุดท้ายนู่นนะคะเดี๋ยวไปดูค่ะ เราวางแผนบริหารจัดการน้ำที่สวนป่าสร้อยฟ้าอย่างไรค่ะนี่ค่ะใช้ระบบโซลาร์ปั๊มนะคะเจาะบ่อบาดาลลึกหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรค่ะใส่ submerse เข้าไปเพื่อที่จะสูบน้ำบาดาลขึ้นมาด้วยระบบโซลาร์ปั๊มเดี๋ยวดูสิคะว่าพลังงานสะอาดที่เราใช้นะคะแดดดีๆแบบนี้จะได้น้ำมากน้อยแค่ไหนนะคะ การใช้โซลาร์เซลล์ที่นี่นะคะเป็นระบบไฮบริดค่ะคือถ้าแดดดีใช้แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่ถ้าแดดน้อยนะคะแล้วต้องการน้ำเพื่อการเกษตรเราก็สามารถสลับมาใช้ไฟบ้านผสมกันได้ระหว่างไฟบ้านกับโซลาร์เซลล์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะการใช้โซลาร์เซลล์ในสวนป่านะคะปัญหาหนึ่งก็คือฝุ่นเยอะค่ะนี่ค่ะก็จะมีคราบฝุ่นนะคะที่เกาะอยู่หน้าแผงโซลาร์เซลล์นะคะดังนั้นต้องขยันที่จะล้างแผงนะคะเพื่อให้ได้ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าการใช้น้ำบาดาลเนี่ยต้องมีการขออนุญาตด้วยนะคะไม่ว่าจะใช้ทางการเกษตรหรือว่าใช้ทางธุรกิจนะคะโดยขออนุญาตที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะที่ดิฉันไปขออนุญาตก็ที่ศาลากลางจังหวัดนั่นเองค่ะค่าธรรมเนียมการขอนะคะก็แค่สิบบาทค่ะแล้วก็ค่าธรรมเนียมการใช้น้ำนะคะ ก็ห้าร้อยบาทต่อห้าปีค่ะและที่สวนป่าสร้อยฟ้านะคะก็ได้มีการขออนุญาตการใช้น้ำบาดาลไปแล้วค่ะ เจาะบาดาลหน้าหกนิ้วนะคะลึกหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรค่ะ submerse นี่ต้องหย่อนไปกี่เมตรคะเนี่ย
วันนี้เราหย่อนไปที่ สิบหก ท่อน
หกสิบสี่เมตร
ใช่ครับ submerse เราต้องคำนวณให้เหมาะสมระหว่างการได้รับน้ำกับใช้ใบพัดของ submerse นะครับ ตอนนี้ผมเอา สิบเจ็ด ใบพัดชัวร์ครับ
เดี๋ยวลุ้นกันว่าจะได้น้ำขึ้นมาหรือเปล่านะคะ
แต่ <laughs> มีข้อแม้ว่า
แต่อะไร
จะต้องให้มีแดดด้วยครับ เพราะว่า
ดูดด้วยแดด
ถูกต้องครับ
ค่ะตอนนี้โซลาร์เซลล์ที่เราใช้เนี่ยกี่วัตต์คะ
สามร้อยสี่สิบ วัตต์ครับ
เป็นการลงทุนครั้งเดียว ดูดน้ำให้เรามาใช้ทางการเกษตรได้ตลอด
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เกิดมีเมฆมาบังอย่างเงี้ย
ครับ
แล้ว submerse ทำงานยังไงล่ะ
เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ครับ ผลิตไฟให้ปั๊ม เอ ซี นะครับ มันมีไมโครคอนโทรลเลอร์เขียนซอฟต์แวร์ไว้ เมื่อถึงตอนเย็นไม่มีแดดแล้วมันก็จะหยุดทำงานเองครับ เช้าขึ้นมาพอมีแดดมันก็จะเริ่มทำงานแล้วครับ
ช่างคะ
ครับผม
แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยค่ะเขาจะทำงานได้ดีในช่วงไหน
ระยะเวลานะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสาม โดยเฉลี่ยประมาณ ห้า ชั่วโมงครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้เนี่ยมันต้องได้แอมป์ประมาณ แปด แอมป์มันก็จะทำงาน
ตัว submerse ที่เราหย่อนลงไปเนี่ย
ครับผม
เราจะได้น้ำกี่คิวต่อชั่วโมงคะ
แดดดีๆ เฉลี่ยแล้วประมาณสัก หกถึงเจ็ด คิวต่อชั่วโมงครับ
คุณหลุยคะพี่เนี่ยกลัวว่าน้ำเนี่ยจะไปไม่ถึงต้นไม้ต้นสุดท้ายไกลๆอะค่ะ
ต้นที่ไกลที่สุดของแปลงก็ยังต้องได้น้ำสม่ำเสมอกันทั้ง สามพัน ต้น ผมแนะนำว่าให้เป็นระบบน้ำหยด สามพัน ต้น เราเปิดน้ำพร้อมกัน เราออกแบบที่ แปด ลิตรต่อชั่วโมง เป็นหัวแบบชดเชยแรงดันใกล้และไกลน้ำจะออกเท่ากันทุกต้นครับ
แล้วเวลาที่เราดูดน้ำจากน้ำบาดาลขึ้นมาเนี่ยเราสามารถปล่อยตรงมาที่ต้นไม้เลยได้ไหม
เนื่องจากจำนวนต้นไม้มากประมาณ สามพัน ต้นในเฟสแรก ถ้าเราใช้ปั๊ม submerse อัดมาโดยตรงนะครับ แรงดันจะไม่พอ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราใช้น้ำบาดาลโดยตรงนะครับ มันจะมีค่าความเป็นกรดเป็นด่าง ซึ่งมันจะไม่เหมาะสมกับการรดน้ำต้นไม้ เราก็เลยควรที่จะสูบน้ำจาก submerse นะครับ ลงคลองไส้ไก่พี่ แล้วก็ลงในบ่อพัก น้ำบาดาลชั้นล่างเรามันเป็นหินปูน ถ้าเราเอามารดน้ำโดยตรงนะครับ ต้นไม้มันจะมีอาการเหลืองอาการไม่ค่อยงาม เพราะว่าโดยปกติแล้วน้ำจะต้องเป็นกลางหรือเป็นกรดอ่อนๆ ต้นไม้จะชอบครับผม
และการที่ไปพักอยู่ที่บ่อก่อนเนี่ยจะเอาจากบ่อมาใช้งานเนี่ยทำยังไงล่ะ
เราก็จะต้องมีปั๊มน้ำเพื่อเป็นตัวแรงดันที่จะดันน้ำให้มันทั่วออกทั้งแปลงและสม่ำเสมอครับ เราไปดูกันที่ห้องปั๊มไปดูเครื่องสูบน้ำกันครับผม
ห้องควบคุมตรงนี้นะคะเป็นหัวใจสำคัญค่ะ
ตู้ control ที่ไว้สำหรับสั่งปิดเปิด เราปิดเปิดทางมือถือได้อยู่ที่ไหนก็ปิดเปิดได้ เราตั้งเป็น timer ปกติเปิดอัตโนมัติก็ได้ เราจะใช้เปิดเปิด manual โดยการใช้คนสวนมาปิดเปิดก็ได้ครับผม
เนี่ยมันมากมายแบบนี้มันมันคืออะไรบ้าง
ก็คือจะมีเรื่องตู้ control ที่ควบคุมเสร็จแล้วเราจะมีปั๊มน้ำปั๊มน้ำเนี่ยครับเป็นขนาดสามแรงม้า
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัววัดแรงดัน ตัวนี้เป็นเครื่องกรองน้ำ สิ่งที่มันจะไปอุดตันที่หัวน้ำหยด ตัวนี้จะดักไว้ทั้งหมด แล้วก็เป็นระบบวาล์วไล่ลมสำหรับให้น้ำออกไปเต็มระบบไม่มีลมแรงดันเต็มที่
ต้นสุดท้ายเนี่ยห่างจากต้นแรกเป็นกิโลเนี่ย
ครับผม
ทำยังไงให้ไปถึง
เราจะต้องมีการคำนวณแรงดันของปั๊มให้เหมาะสำหรับพื้นที่ว่าใกล้ว่าไกล
แรงดันต้องเป็นเท่าไหร่
สองบาร์
คือถ้าตอนเปิดน้ำเนี่ยแรงดันต้องสองบาร์
ใช่ครับ
ถึงจะไปต้นสุดท้ายเจ้าปั๊มน้ำเนี่ยมีความสำคัญกับการอัดส่งน้ำไหมคะ
ครับผมมีความสำคัญมาก เราจะต้องเลือกให้มันเหมาะกับแปลงที่เราจะทำงาน เพราะว่ามอเตอร์สามแรงทุกรุ่นไม่ได้มีแรงดันที่เท่ากัน ก็ต้องดีไซน์ระบบท่อให้มันเหมาะสมกับแรงดัน
ท่อเมนเราใช้กี่นิ้วคะ
ท่อที่เราออกไปนะครับเป็นขนาด สอง นิ้ว แล้วเราแยกไปเป็นแต่ละบล็อก เราก็ใช้ท่อ sub main หรือว่าเรียกว่าท่อรองประธาน เป็นท่อขนาดนิ้วครึ่ง ในส่วนของท่อแขนง ซึ่งเป็นท่อ พี อี ไปตามแถวต้นไม้ที่พี่สร้อยฟ้าปลูกเนี่ยครับเราก็ใช้ท่อขนาด ยี่สิบ มิล ตัวหัวน้ำหยดนะครับเราเลือกใช้หัวน้ำหยดที่นำเข้าจากอิสราเอล ซึ่งเป็นหัวน้ำหยดแบบชดเชยแรงดัน ไม่ว่าใกล้หรือไกลแรงดันต่ำหรือแรงดันสูง น้ำมันจะออกเท่ากัน
ระบบที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยรองรับต้นไม้ สามพัน ต้น
ครับ
แล้วถ้าในอนาคตพี่ขยายเฟสสองเฟสสามเพิ่มอีก
ครับ
สามพัน สามพัน พี่ต้องไปทำไอ้ระบบอย่างนี้เพิ่มไหม
ไม่ต้องเลยครับ เราจะเพิ่มแค่ตัววาล์วไฟฟ้า แล้วเราก็ทำเป็นบล็อกบล็อกละ สามพัน สามพัน ต้น เราก็สั่งปิดเปิด หนึ่งชั่วโมง สามพัน ต้น อีก หนึ่งชั่วโมง สามพัน ต้น ก็เรียกว่าแยกเป็นโซน
ลงทุนระบบห้องเครื่องเนี่ยคือครั้งเดียวจบ
ใช่ครับผม
ท่านผู้ชมคะที่สวนป่าสร้อยฟ้านะคะ รายการ Smart Energy เตรียมปลูกป่าไผ่ค่ะ นี่ค่ะพื้นที่โซนนี้นะคะ ยี่สิบ ไร่ค่ะ เราจะปลูกป่าไผ่นะคะ ในอนาคตจะร่มรื่นมากทีเดียวค่ะ เตรียมหลุมปลูกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ รอวางระบบน้ำนะคะ แล้วก็ปลูกไผ่เร็วๆนี้ค่ะท่านผู้ชมคะ ปลูกป่าไว้ทุกๆนาที โลกได้ออกซิเจนเพิ่มมากขึ้น และโลกก็เย็นลงค่ะ และทั้งหมดคือ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์นะคะ พบกันได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ ทุกวันเสาร์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้สวัสดีค่ะ